SUBARU UNCHARTED เด็ดจริงไหมไม่รู้ แต่เคลมว่ามอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีกว่าแน่นอน มากันอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าจาก Subaru ที่มีการเปิดตัว SUBARU UNCHARTED โดยทางผู้บริหาร Subaru นะครับก็ได้เคลมว่า SUBARU UNCHARTED รุ่นนี้นะครับจะมอบประสบการณ์การขับขี่ที่ดีกว่าในสไตล์ของ Subaru
The all-new Uncharted is certainly great to look at, but even better to drive.
และรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นล่าสุดรุ่นนี้นะครับก็ยังคงมีการพัฒนาและใช้พื้นฐานโครงสร้างรถยนต์ไฟฟ้ารูปแบบเดียวกับ TOYOTA CHR+ ซึ่งรถยนต์ไฟฟ้าของ Subaru ที่มีการเปิดตัวล่าสุดในปีนี้นะครับก็ยังคงใช้พื้นฐานเดียวกับ Toyota เช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็น Subaru Solterra ที่ใช้พื้นฐานโครงสร้างเดียวกับ Toyota bZ4X หรือแม้กระทั่ง Subaru Trailseeker ที่ใช้พื้นฐานโครงสร้างเดียวกับ Toyota bZ4X Woodland โดยตัว SUBARU UNCHARTED นะครับจะมีทั้งรูปแบบรถยนต์ไฟฟ้าขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อน4ล้อสำหรับงานออกแบบดีไซน์นะครับก็มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นสไตล์ของรถยนต์ไฟฟ้า Subaru ยุคล่าสุด ไม่ว่าจะเป็นชุดไฟหน้า LED 2 ชั้น สไตล์เดียวกับ Genesis พร้อมลดพื้นที่ที่กระจังหน้า และเพิ่มช่องรับลมขนาดใหญ่เหนือลิ้นกันชนหน้า โดยมีการประดับไฟสปอตไลท์ทั้งสองฝั่ง ส่วนเส้นสายตัวถังด้านข้างนะครับก็มีดีไซน์ที่เฉียบคม โดยมือจับประตูด้านหน้าจะเป็นแบบปกติ และด้านหลังเป็นแบบซ่อน ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งด้านท้ายของกระจกฝั่งประตูบานหลัง ติดตั้งแร็กหลังคาพร้อมครีบฉลามและสปอยเลอร์ อีกทั้งยังมีการดีไซน์กรอบของชุดไฟท้าย LED และสปอยเลอร์ท้ายนะครับให้มีลักษณะเหมือน ducktail ส่วนล้ออลลอยนะครับก็มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด 18 นิ้วและ 20 นิ้ว ส่วนการตกแต่งดีไซน์ภายในนะครับก็จะมาในรูปแบบมินิมอลซึ่งมีการติดตั้งจอกลางขนาด 14 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ซึ่งตัวคอนโซลกลางนะครับก็จะมีแท่นชาร์จ wireless ปุ่มปรับเกียร์และปุ่มควบคุมต่างๆ ถัดมาจะเป็นช่องวางแก้วน้ำและช่องเก็บของ ส่วนฝั่งคนขับนะครับก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน 3 ก้านหัวตัดท้ายตัด พร้อมจอมาตรวัด เบาะหนังนะครับใช้วัสดุ StarTech ที่มีคุณสมบัติป้องกันน้ำ โดยเป็นเบาะอุ่นที่มีรูระบายอากาศ มาพร้อมกับเครื่องเสียง Harman Kardon และระบบช่วยเหลือการขับขี่ EyeSight ส่วนขุมพลังและสมรรถนะนะครับในรุ่นเริ่มต้นจะมาพร้อมมอเตอร์ไฟฟ้าพละกำลัง 221 แรงม้าขับเคลื่อนล้อหน้า จับคู่กับแบตเตอรี่ขนาดความจุ 74.7 กิโลวัตต์ชั่วโมง เคลมระยะวิ่งไกลกว่า 300 ไมล์ หรือ 483 กิโลเมตรต่อ 1 การชาร์จ มาตรฐาน EPA ส่วนรุ่นมอเตอร์คู่นะครับ จะมากับพละกำลัง 338 แรงม้า ขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมโหมด X Mode ทำอัตราเร่งจาก 0 ถึง 96 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในไม่ถึง 5 วินาที ซึ่งอีกหนึ่งไฮไลท์ของ Subaru Uncharted นะครับ จะเป็นเรื่องของการชาร์จผ่านพอร์ต NACS ที่พัฒนาโดย Tesla ทำให้ Subaru รุ่นนี้นะครับ สามารถชาร์จในสถานี Tesla Supercharger ได้ที่กำลังไฟ 150 กิโลวัตต์ เพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงก็สามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากกด hype กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวดีๆอีกมากมายแล้วก็ไปตามไลค์กันในเพจ Facebook NEOTECH_THAILAND กันได้เลย จากนี้ไปจะมีเรื่องราวดีๆอะไรออกมาอีกนั้น ยังไงก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกัน
Game is change, change the world. เพราะว่าเรากำลัง catching up เทคโนโลยีที่ไม่สิ้นสุดโลกของพรุ่งนี้ที่เราจะสร้างไปด้วยกันอย่าลืมวันนี้ติดตามเรา NEOTECH_THAILAND Future is coming. Let's go with NEOTECH_THAILAND ที่ไม่สิ้นสุด The game is changed กับเรา NEOTECH_THAILAND.